ต้องการให้ ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผล ต้องการเห็นพระเถรเณรเทียวาสวิกาเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่อยากเห็นแบบนี้ ไม่อยากเห็นเอาสถานที่วัดวาอารามเป็นสถานที่หาอยู่หากิน เห็นไหมเป็นกราบเป็นข่าวกันอย่างนั้น เรากราบอะไร เดี๋ยวนี้เราได้กราบพระอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์หรือไม่ การบวช สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นพระสมบูรณ์บริบูรณ์ไหมสังฆกรรมวิบัติไหม พระอยู่ในนั้นต้องปาราชิกไหม ต้องสังฆาทิเศษไหม เรารู้ได้ยังไงว่ากลุ่มนั้นบริสุทธิ์ นี่แหละ เราจึงเพียรพยายาม ตั้งแต่ของฆราวาสว่า เมื่อบวชครั้งนี้ เราจะไปแสดงอาบัติกับพระพุทธเจ้า และคณะสงฆ์ที่มหาปรินิพพาน ที่เมืองพระนิพพาน ไม่เหมือนหมู่ได้ประการทั้งปวงเรา พอพูดให้หมู่ฟังหมู่ก็หัวเราะขำ เฮ้ยมันเป็นบ้าแล้วเว้ยจาน้อยจาน้อยเป็นบ้าแล้วนั่น เหรอผมเป็นบ้าเหรอ ถ้าบ้าได้ทำในวินัยผมก็ยอมรับ บ้าไม่ได้ออกจากธรรมจากวินัยบ้าในการสละเป็นสละตายเพื่อมรรคเพื่อผล ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่อง เก็บรักษาไว้หมดอาบัติเล็กๆน้อยๆ ไม่เคยขุดดินดาจ้า ไม่เคยไปจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทอง ไม่เคยที่บอกว่าผ้าของเขียวอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี อะไรเป็นระเบียบเรียบร้อยในธรรมในวินัยเราพอหมดพอหมด